อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะจะพามารับประทานอาหารอีสานแซ่บๆชื่อร้านว่าข้าวเหนียวร้านไฮโซมากใหญ่มากโอโถงที่สำคัญที่สุดจอดรถสะดวกสบาย เรามาคุยกับเจ้าของร้านกันนะคะคุณมันชุสาเกษมพัฒสอนนิกกี้สวัสดีนะจ๊ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้ามาในร้านสวยเหลือเกินเอ้าเล่าถึงธีมของร้านของเราหน่อยสิจ๊ะ
ร้านของเขาชื่อร้านข้าวเหนียวนะคะ เป็นร้านอาหารอีสานดั้งเดิม ร่วมกับบรรยากาศดีๆ ที่เราตั้งใจที่จะทำมาค่ะ
นี่และอีกโซนหนึ่งใกล้ๆเป็น
เป็นร้านกาแฟค่ะ
ครบจบอยู่ตรงนี้เลยนะคะเมนูที่หนึ่งของร้านข้าวเหนียวจ๊ะ
เริ่มที่ส้มตำปูปลาร้าของเรานะคะ สิ่งที่พิเศษคือจะเป็นน้ำปลาร้าจากอุดรธานี เป็นปลาร้าต้มสุกรสชาติแซ่บนัว แต่ว่าไม่มีกลิ่นแรงค่ะ จะมีมะเขือสีเขียว อันนี้เรียกว่ามะเขือเปรี้ยวนะคะ จะเพิ่มความเปรี้ยวความหอมค่ะ ใช้ปูนานะคะ นึ่งสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ไปเมนูที่สองสิคะ
เป็นตำข้าวโพดไข่เค็มเลยนะคะ
ค่ะอืม
เราใช้ข้าวโพดหวานคัดพิเศษนะคะ ถ้าเล็กไปหรือใหญ่ไปเนี่ยรสชาติจะเปลี่ยน แต่ว่าเราเลือกที่จะต้องเป็นขนาดนี้เท่านั้น ตำด้วยมะเขือเปรี้ยว ใช้ไข่เค็มไชยานะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือเป็นคอหมูย่างนะคะ เมนูที่ขายดีของเราเลยค่ะ ใช้ส่วนคอหมูแท้นะคะ
อืม
เขาจะมีมันแทรกอยู่ในเนื้อหมูนะคะ แล้วก็หมักด้วยสูตรพิเศษของเราเหมือนกัน เวลาย่างเนี่ยเราควบคุมอุณหภูมิให้ได้เป็นจุดที่ดีที่สุดของการย่างหมู นุ่มแล้วก็รสชาติดี น้ำจิ้มนะคะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วมะขามค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือจะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นกระดูกอ่อนนะคะ แม่ครัวเราตุ๋นนานมาก ร่วมกับสมุนไพรต่างๆนะคะ
ค่ะ
เนื้อนี่ก็คือจะนุ่มมาก แล้วก็กระดูกเนี่ยก็กรอบเคี้ยวทานร่วมกับเนื้อได้เลยค่ะ รสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะคะ จัดมาให้แล้วในจานนี้ค่ะ
ไปอ่อมแห้งกันบ้างสิคะ
นี่เป็นเมนู signature ของเราเลย ก็คือเป็นหมูสับคั่วกับผักชีลาวค่ะ
ค่ะ
ตัวหมูสับเนี่ยผสมกับมันด้วยสัดส่วนพอดีนะคะ
อืม อืม
ทานง่ายทานได้ทุกคนค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นปีกไก่ทอดคั่วพริกกระเทียมค่ะ คือเราถอดกระดูกให้แล้วทุกชิ้นค่ะ
ว้าวสุดยอดเลย
ลูกค้าก็คือสามารถจับตัวปลายปีกนะคะ เข้าปากทานอร่อยได้เลย แล้วก็นำไปคั่วกับพริกกระเทียมนะคะ เพื่อให้ได้รสที่แซ่บมากขึ้น แต่สำหรับลูกค้าคนไหนที่ไม่ทานเผ็ดหรือว่าเป็นเด็กเนี่ยก็สามารถแจ้งได้เลย
ค่ะ หรีดต้องขอการันตีให้ร้านข้าวเหนียวซอยอารีสัมพันธ์เจ็ดเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านข้าวเหนียวตั้งอยู่ที่ถนนพระรามหกซอยสามสิบอยู่ในซอยอารีสัมพันธ์เจ็ดร้านอยู่ทางขวามือ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้นะคะอร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าชื่อร้านว่าข้าวเหนียวร้านหรูหรามากไฮโซมากมีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ เอส บ้างคะนิกกี้
ค่ะสำหรับลูกค้า เอ เอส นะคะก็รับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมเมนูเนื้อย่างนะคะเมื่อรับประทานอาหารที่ร้านค่ะสั่งกลับบ้านหรือว่า Delivery ตรงกับทางร้านได้เลยค่ะตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ